พร้อมครับผม
สวัสดี
สวัสดีครับวันตรุษจีนทุกคนฮะ新年快乐ฮะ
ฮะอ้าวเริ่มแล้วล่ะครับ
อ่ะก่อนอื่นนะคะทักทายทุกคนก่อนละกันค่ะ
新年快乐ครับสวัสดีวันตรุษจีนนะครับผม
ครับ ก็สุขสันต์วันตรุษจีนครับทุกคน สวัสดีวันปีใหม่จีนครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานเนาะแบบว่ายิ่งใหญ่มาก
โอ้ยิ่งใหญ่มากไอคอนสยามแบบไม่เคยเบาครับผมแล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของเราสองคนด้วยที่แบบว่าได้แต่งตัวแบบเต็มขนาดนี้แล้วก็มีเครื่องทองที่หนักมากหลายบาทมาก
อืม ใช่ครับ รู้สึกว่างานแบบเวอร์เหมือนเดิมเลยมาเสียจะไม่เคยเบาเลยเวทีก็ใหญ่แล้วก็มีแบบ
หลายโชว์
ตรงนู้นที่ช้อปปิ้งคือเยอะมาก แล้วก็อัญเชิญเทพไทยสวยเอียะมากว่า
อ่า
หกสิบ องค์เลยครับ
ใช่ครับผม
มีเทพองค์อื่นด้วย ซึ่งตอนมาถึงงานเราก็ไปไหว้แล้ว แล้วปีเนี้ยบังเอิญเป็นเอ่อปีมะเสงพอดีครับ ซึ่งผมเกิดปีมะเสงเมื่อกี้ก็ได้ไปไหว้องค์ที่อยู่ตรงกลางมาแล้วครับ ขอพรเรียบร้อย
อ่ะพูดถึงชุดวันนี้หน่อยยิ่งใหญ่มากอะไรเงี้ยแล้วก็สวยงามด้วยอ่ะของพี่ซีก่อน
ก็ของผมเป็นมาแบบฝั่งไทยครับผมเป็นชุดพญานาคนะครับก็มาสีเขียวแล้วก็ติดแกลมมากครับผมแล้วมีเครื่องทองของเขาด้วยครับมีหลายอย่างมาก
โชว์หน่อยสิคะ
ที่เกี่ยวกับพญานาคครับอันนี้ที่จริงมันเป็นที่ใส่พัดครับผมแต่พัดใส่ไม่ได้พัดใหญ่เกินครับผมใช่ครับผมก็สวยมาก
มีคนละอัน วันนี้เฮียเป็นพญานาคส่วนผมเป็น
พญานาค พญาไทปะเนี่ยเอาไม่ใช่
พญามังกร
มังกร
ใช่เรามีหัวมังกรด้วย นี่อวดครับ
หนักไหมชุดวันนี้
ก็นิดหน่อยครับ หนักไม่กลัวกลัวหักมากกว่าครับ
แล้วเขาก็ทางทางเขาทางแบบที่เขาทำมาทำทองมาเขาบอกว่าไม่ต้องกลัวหักปล่อยหักเลยแล้วก็เก็บเศษพอเดี๋ยวไปหลอมใหม่
อ่า
กลัวมันจะไม่อยู่ให้เก็บอะสิครับกลัว
เออกลัวกลัวของมันหายมากกว่า
กลัวหักแล้วหล่นไปเลย
ใช่
<laughs> นั่นแหละครับ ก็วันนี้สวยงามมากครับแล้วมีโชว์รำพัดด้วย
เป็นไงบ้างคะได้แบบว่าตอนซ้อมเป็นยังไงบ้างเพราะรู้ก็ต้องมาแบบลำพัด
เอ่ม
เราเล่นพัดดีกว่าแล้วหนูเนาะอย่างที่หนูบอกเราเล่นพัดแบบจริงๆอยากลำลำพัดเหมือนกันแต่มันแบบว่าดูน่าจะยากเกินเวลาของเราเราก็เลยเล่นพัดแล้วก็มองเขาว่าสะบัดพัดยังไงให้มันดูแบบ
เรียกว่ามาสะบัดพัดเล่น ใช่ ให้ดูสวยครับ
ให้ดูสวย
พยายามก๊อปอยู่ครับ
พยายามก๊อปปี้อยู่
ท่าสะบัดอะไรเงี้ยเออ
ใช่จะสะบัดมั่วไม่ได้นะครับมันต้องมี step
ยังไงคะยังไง
ใช่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ผมก็สะบัดให้สวยไม่เป็น
ไม่รู้ว่าขอ ขอให้ดินแบบปึ๊บทีเดียวแปลว่าแบบปึ๊บ
แล้วเมื่อกี้ตอนโชว์เป็นไงบ้างเรารู้สึกว่าเราได้แบบสวยงามตามที่ตั้งใจ
อ๋อก็เก่งๆอยู่ครับผม
เก่งครับ แต่คิดว่าถ้า inner ได้จะออกมาดี แล้วเมื่อกี้ได้ไหมไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ <laughs> แต่แบบงานใหญ่อะแล้วก็พื้นที่กว้างด้วย
<laughs> ครับผม
คนเยอะมากเลยครับ มีแบบนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาด้วย เขินแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ค่อยได้ไม่ได้มาออกงานนานแล้วเหมือนกันครับเพราะว่าถ่ายซีรีส์เยอะ
มีแบบสิงโตด้วยวันนี้
อุ๊ยวันนี้ที่จริงมีหลายอย่างมากครับเห็นมีรำแล้วก็มีจากทางทีมของจีนเองที่แบบว่าเห็นว่าได้รับรางวัลมามาโชว์ด้วยแล้วก็เมื่อกี้คุยกับหนูว่าหัวพญานาคกับหัวมังกรสวยมากเอออยากไปเล่นบ้าน
อืม ใช่แล้ว
อยากไปตั้งโชว์อ่ะเท่
แล้วผมอะเพิ่งเคยเห็นสิงโตที่เขาเชิดที่เป็นสีชมพู
อ๋อ
เพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเห็นปกติเห็นแต่แบบสีแดงสีเหลืองอย่างนี้ครับอันนี้สีเขียวสีชมพูแบบน่ารักมากชอบ
เออน่ารักน่ารัก อืม
สีถูกใจใช่ไหม
ถูกใจครับ
อยากเอาไปลอง
อยากเชิดครับอยากลองนะครับ
ลองเชิดไหมคะลองเชิด เอออยากลองเชิด
อยากลองเชิดเหมือนกันฮะ
อยากมีโอกาสอยากลองเชิด
แต่กลัวแบบปวดหลังอะหนู
อยากแบบต่อตัวด้วย
ถ้าอ่ะสมมติถ้าจำเป็นต้องทำจริงๆอ่ะเฮียขออยู่ข้างหน้าสุด
พี่ซีห่วง
หนูก็อยู่ข้างหลังเนี่ยทำท่าเนี่ยใช่เลย
อันนี้คือ <laughs> เป็น
สลัดขนไง เมื่อกี้มองเขาแบบจินตนาการพี่เขาต้องก้มแล้วทำท่าอย่างนี้เลยเพื่อให้แบบสัตว์มีชีวิตอะไรเงี้ยมีขนสิงโตปุ๊บปุ๊บกระพือปีกอะเห็นไหม
อ๋อ
นี่คือนี่คือแอบจินตนาการภาพไปแล้วด้วย
ที่มันขยับ เมื่อกี้จินตนาการจะพูดกับหนูอยู่แต่แบบว่าผู้ใหญ่เยอะเกรงใจ
คือเฮียอาจจะคิดไว้ว่าถ้าแบบอนาคตอาจจะผันตัวไปเป็นนักเชิดสิงโตก็ได้ครับ
นี่ยังปวดปวดหลังอยู่นะยังยังปวดปวดหลังอยู่นะ
ผมว่าเฮียทำได้
<laughs> มันไม่เห็นหน้าเรานะหนูประเด็นอะหรือทำหน้าหน้าสิงโตเป็นหน้าเราเหรอไม่ได้ครับผมว่าไม่ได้ไม่ดีครับไม่น่าถนัดฮะปวดหลัง
ไม่ก็
แต่แต่ว่างานเนอะที่นี่มีหลายวันโดยเฉพาะชวนให้ทุกคนมากัน
ครับ ครับก็ขอชวนทุกคนเลยนะครับ กับงาน ไอคอนสยาม A Prosperous Chinese New Year สองพันยี่สิบห้า ครับ ก็ที่นี่อย่างที่พูดไปเลยครับว่าทางไอคอนสยามจะยิ่งใหญ่มากสำหรับเทศกาลตรุษจีนในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ อยากชวนทุกคนมาเดินที่นี่จะมาถ่ายรูปหรือว่าจะมาไหว้องค์เทพก็ได้ครับ เพราะว่าไอคอนสยามเนี่ยอัญเชิญเทพไทยสวยเอียนะครับมามากกว่า หกสิบ องค์เลย ใช่ ซึ่งสามารถมาขอพรขอให้ปี สองพันยี่สิบห้า เนี้ยแบบเป็นสิริมงคล หรือว่าจะขอพรเรื่องอื่นก็ได้ครับ มีอีกหลายองค์ด้วย แล้วก็มีที่เดินเล่นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ก็มีอ่า Little Street ครับผมเป็นอาหารพวกแบบว่ามีหลากหลายเลยครับก็สามารถมาแวะกินได้ใครหิวนะครับผมหรือว่าใครอยากแต่งองค์ทรงเครื่องมาเหมือนเราจัดเต็มขนาดนี้มาถ่ายรูปเล่นหรือว่าแต่งตัวธรรมดาก็มาถ่ายได้ฮะก็มาถ่ายรูปได้เพราะว่ามีมุมถ่ายรูปต่างๆนานามุมตรงนู้นก็สวยครับเหมือนเป็นเป็นบ้านโคมแล้วก็แบบว่าการตกแต่งเขามี
อืม
detail ฮะยังไงก็มากันเยอะครับผมมีถึงวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับผม
ครับ
พี่ยังอยู่บอกว่าหนูแบบว่าขอพรไปแล้วของพี่ซีหลักมาเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีแฟนมีตด้วย
อ่า
อ๋อผมเมื่อกี้ขอเรื่องสุขภาพมาเดียวเลยฮะ มันลืมแฟนมิตรไปเลย <laughs> ขอขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เอาสุขภาพก่อน ช่วงนี้รู้ช่วงนี้อาจจะป่วยบ่อยครับ
ช่วงนี้ฝุ่นเยอะฮะทุกคนก็อย่าลืมรักษาตัวเองด้วยเนาะ
อืม
เพราะว่าแสบจมูกฝุ่นเยอะมากฮะอย่าลืมใส่แมส
พี่ซีป่วยมาหรือยังไงคะ
ไม่ได้ป่วยครับผมตอนนี้ร่างกายเต็ม
พร้อมสำหรับเพลงพรุ่งนี้
หมายถึงฝุ่นเต็ม
แอบแอบแอบถามแอบถามเลยดีกว่าพรุ่งนี้เป็นยังไงบ้างคะความพร้อม
โอ้
ก่อนละกันเนาะพักก่อนมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะ
ครับผม
ครับ
เป็นไงบ้างคะ
ก็รับรองว่าสำหรับผมส่วนตัวเอาแบบ ไม่โกหกเลย สนุกแน่นอนครับผมเพราะเราเป็นคนแบบ รังสรรค์เลือกสรรแบบเพลงมาด้วย แล้วก็กิจกรรมด้วย ผมคิดว่า มันสนุกคนละ feel คอนเสิร์ตย้ำว่าเป็น fan meet นะครับผมไม่ใช่คอนเสิร์ตนะครับผมแต่รับรองว่ามีเพลงหลากหลายแน่นอน แล้วเราก็อยากร้องเพลงพวกนี้ด้วยอะไรเงี้ย
มีกำลังใจมาเป็นยังไงบ้างคะกำลังใจ
ใช่ กำลังใจไม่ว่างครับผมไม่ว่างมา
ไม่ว่าอีกแล้วอ่ะเออ
ใช่กำลังใจติดธุระด่วนครับ
ใช่ติดธุระด่วนก็บอกว่าถ้าเสร็จธุระก็มา
ติดธุระด่วนจี ใช่แต่บอกแต่บอกไปว่าธุระน่าเสร็จประมาณ
เออแต่เราก็มาทัน
ตีสอง
ตีสองครับอาจจะมาไม่ทัน
อ่า แต่เราจะแพ้ ความขนาดใหญ่ของดอกไม้ไม่ได้นะ
โอ้ยไม่เป็นไรดอกไม้อ่ะเอาจริงขอให้มาก็พอแล้ว
เฮียได้อ้อนไปยังคะว่าให้มาอ้อนเหรอ
เขาติดงานครับเขาติดงานเขาติดงานจริงๆ
ใช
แต่ถ้า
่
จะโดดงานสักครึ่งวันเพื่อมาหาเฮียอะไรเงี้ย เดี๋ยวเฮียจ่ายเพิ่มให้
เอ
โอ้โห
ส่วนต่าง
อ
เดี๋ยวจะไปบอกลูกค้าก่อนนะครับ
เสียแรงเออ
ติ๊ดติ๊ดติ๊ดอุ้ย ผิด <laughs>
รีบรีบโทรไปเลยใช่ไหม
ครับโทรไปเลยครับเดี๋ยวโทรไปบอก
เออ
ใช่
เดี๋ยวโทรไป cancel เลย
ก็
อ่าเดี๋ยวเรารอรอลุ้น
cancel เขาไม่ใช่ cancel เฮียนะ
อ่ะ
<laughs>
พี่ซีอยากให้แฟนๆเตรียมอะไรยังไงมาบ้างเพราะว่าเห็นมีประกาศไปหลายอย่าง
จริงๆเราเรามีเรามี dress code ครับผมก็เป็นธีมนีออนครับผมสำหรับใครที่
อืม
ใส่นีออนแบบแต่งตัวแบบใส่สีมาเยอะมากผมเห็นคน
สีอ่ะ
tag เยอะมากครับว่าจะแต่งตัวแบบไหน แล้วก็มีบางคนก็ถ้าใครมีก็ใส่ซูเปอร์ซันได้ไม่ว่าจะเป็นคอหนึ่งคอสองคอสามคอล่าสุดก็ได้เพราะว่าคอล่าสุดผมทำมาเป็นเอ่อ for fan meet ฮะ Shining Star นะครับผมก็ใส่มาได้เสื้ออุ่นๆ Varsity นะครับผมสวยๆเท่ๆหมดแล้วฮะไม่มีเพิ่มเติมแล้วพูดตรงๆ
อืม
<laughs> เห็นบอกว่าให้เติมของแต่อยากีเติมแล้ว
ขายด
อ่า
ครับผม มีไม่เยอะไม่มีไม่เยอะหนู
ขายด
ใช่ครับผม
ี
หนูลองแบบให้กำลังใจเฮียหน่อยนะเผื่อพรุ่งนี้แบบเราติดงานมาไม่ได้อะไรเงี้ยเออ
อืมพรุ่งนี้น่าจะมาดูไม่ทันครับติดธุระด่วนจีเลย
ไม่ทัน ให้กำลังใจหน่อย
ก็เป็นกำลังใจให้อยู่จะคอยเชียร์ผ่านเอ่อผ่านโซเชียลครับ
ขอบคุณมากหนู ยังไงถ้า หนูมาได้หลังเลิกอ่ะก็ยังทัน ไม่ต้องมาดูโชว์ได้เพราะโชว์อ่านตามแท็กได้
ตีสองหนูตามมาแน่นอน
ไม่แต่ตีสองเฮียไม่อยู่แล้วแต่หนูมาได้
ถึงนี่ประมาณ
แต่เฮียไม่อยู่แล้ว
เออ
หนูมาทำอะไรอยู่ได้เฮียอุ้ยได้เฮียไม่อยู่
อ่ะเดี๋ยวลองฝากดูดิพรุ่งนี้จะมีใครเห็นหนูมาหรือเปล่า
ก็ต้องรอดูครับพรุ่งนี้จะเห็นผมหรือเปล่า
เออค่ะหน้าเราดูแบบมี
คนไม่มาจริงเขาไม่พูดเยอะขนาดนี้หรอกหนู
หนูติดธุระจริง
เออใช่
จริงๆลืมถามไปเลยนี่ก็คือใกล้หลายเทศกาลแล้วแล้วก็เฮียเขาก็เป็นฝ่ายชอบแบบ จัดเตรียมเทศกาล
ๆครับ
ปีนี้มีอั่งเปา
ไม่มี
เอ้ย
เราวก ตรงนี้ได้ใช่ไหมอ่างเปา
ผมไม่มีอั่งเปาครับผม แต่ถ้าให้ให้ได้ล้านหนึ่ง
เนื้อ
ให้เอาไว้เก็บ วงเล็บไม่ใช้ แล้วผมใช้เองครับผม
เอ้าแล้วให้ทำไมอ่ะ
เอามาไปเก็บไว้ไง
แล้วให้
รับไหม
เหมือน
ทำไมอ่ะ
นุนิวรับไหม
เก็บเงินให้เฮียไง
ถ้าให้ก็รับอย่างน้อยก็ยังได้อย่างน้อยก็ยังได้ดอกเบี้ยซะหน่อย
เพราะเฮียใช้เงินเปลือง ไม่ไม่ได้ไม่พูดว่านี่หรอกเบี้ย
ไม่ก็ฝากก็มันได้ดอกเบี้ยไง
หนูเปิดธนาคารปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
หนูนิว หนูนิวแบงก์เหรอ
เอ้าผมบัญชีเงินเก็บของหนู
ได้ครับให้หนูเก็บไว้
ขอแอบย้อนไปนิดนึงปีใหม่เป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าเรามีทั้งถ่ายถ่ายซีรีส์แต่ว่าเรามีได้ไปแบบพักผ่อนด้วยเออทั้งสองคน
ปีใหม่เฮียกลับบ้านครับผมผมกลับบ้านเชียงรายก็
อืม
enjoy มากเพราะว่า ชอบ moment ที่แบบว่านั่งกินข้าวกันพูดคุยสัพเพเหระกันสารทุกข์สุขดิบกันอะไรเงี้ยครับผมสนุกมากหกวันอะไรเงี้ยชิลๆเลย
ส่วนผมก็ หยุด นาน ที่สุดหยุดต่อเนื่องแบบนานที่สุด
ชอบคำว่านานที่สุด
ในรอบปีอะไรครับ <laughs> ที่แบบว่าไม่ได้ทำไม่ต้องไม่แบบไม่ต้องทำงานก็หยุดประมาณห้าหกวันครับหกวันแล้วก็
โหในวันนี้ก็เป็นสิบวันนะนานที่สุด
มีเออ
นานที่สุด
<laughs> มีแบบอยู่บ้านเล่นเกมบ้างช่วงนี้ชอบเล่นเกมครับแล้วก็มีไปเชียงใหม่ ไปเที่ยวครับไปแบบพักผ่อนจริงๆที่แบบไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
เห็นทำบุญอยู่นะ
มีทำบุญด้วย
โทรมา โทรมาหาเฮียเฮีย สนใจทำบุญด้วยกันไหมเนี่ย
อืม
เสาร์เนี้ยร่วมทำบุญด้วยกัน สนใจพอจ่ายแล้วเขาโทรมาอีกรอบ หนูเปลี่ยนใจแล้วมันมีสิ่งที่แบบว่าอยากจะสร้าง มากกว่าที่ใหญ่กว่า แล้วก็พูดราคามาอู้ โอ้เออเออนั้นเฮียขออันเล็กแล้วกันหนู
หนูไม่ค่อยได้ทำไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ไม่ได้บังคับเฮียแต่หมายถึงว่าเอาแบบว่าทำบุญแบบว่ามีความสุขละกันอะไรอย่างงี้แต่ก็ยังดีที่นึกถึงว่าทำบุญก็เออมาแชร์บุญกันก็เลยแบบว่าโอนออนไลน์ไป
ชวนทำบุญ
อันนี้อันนี้แชร์ให้ฟังหรือว่าหรือว่าขิง
อันนี้ทำบุญครับ
เออนึกว่าแบบว่า
อันนี้ทำบุญ
หนูคิดถึงไงก็คือชวนเราอะไรอย่างงี้
อ่า
เห็นว่าแบบปกติเอ่ออาจจะไม่ค่อยว่างไว้ทำได้ทำทั้งทีก็เลยทำเยอะแล้วก็เลยชวนเฮียทำด้วยครับ
เจ๋งเนาะมันมีสิ่ง สิ่งปลูกสร้างในวัดที่เป็นชื่อเราอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ฝากเลยค่ะฝากเนาะงานพี่ซีพรุ่งนี้เนาะที่เป็นแฟนมาแล้วก็
มาไหมฮะทุกคนมาไหมฮะ ไม่มาหรอมามาเลยครับฮะ
มา ของหนูด้วยเออฝากงานด้วย
รบกวนสื่อทุกคนมา มา enjoy ด้วยครับผมก็ฝากงาน fan meet ของผมวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับผม See You in the Party ก็จะเป็นงาน fan meet ครั้งแรกของผมเลยนะครับผมก็รับรองว่ามีหลากหลายอารมณ์แน่นอน ก็อยากให้มาดูโชว์ที่ผมแบบว่าตั้งใจทำโชว์ขึ้นมา แล้วก็มีเกมให้เล่นด้วย แล้วก็มี Official Good อุดหนุนข้างหน้างานด้วยนะครับ ก็สามารถอุดหนุนได้แล้วก็ support กันได้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับก็หวังว่าทุกคนที่เดินทางมาจะ มีความสุข กับการแบบว่า enjoy กับเรากับงานของเราด้วย แล้วก็เห็นใครแบบโอ้ inter fan มากันเยอะมากเห็นต่างชาติอะไรเงี้ยก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยครับผม
อืม
ทุกคนด้วยครับผมรักษาสุขภาพด้วยครับ วันที่ไม่ใช่วันที่สิวันพรุ่งนี้เดี๋ยวมา enjoy กันแบบเต็มที่ครับผม สรุปหนูมาไหม
หนูไม่มา
หนูไม่มานะครับผม
<laughs> หนูหนูติดธุระจริง
ติดธุระ ติดธุระที่ไอคอน
ๆร้านลุงเลยเหรอครับ เอ่อเดี๋ยวโทรไปถามลูกค้าก่อนนะครับว่าเขาจะให้ cancel หรือเปล่า
อะไรนะครับ เปิดฮอได้บอกเขาได้แต่ไม่มีใครอยู่นะฮะ
<laughs> หนูมาคนเดียว
แต่หนูไม่มาจริงนะ
ไม่มาจริงๆไม่มาจริง
พูดยาวแล้วไม่มาจริงอะแล้วเดี๋ยวถ้า คาดหวังแล้วเขาถ้าหนูมาจริงแล้วเดี๋ยวคนก็แบบว่าคาดหวังอีกอะ
ไม่มาจริงๆใครมา
เออพูดเยอะเหมือนไม่เหมือนมาแต่ไม่มาจริง
ก็ไม่มา
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าลืมเอานี้กลับบ้านนะ <laughs> ไม่รู้ครับ
ครับถ่ายรูปครับ
เสื้อแดง
ขอบใจนะคะหนึ่งสองสามค่ะดีค่ะสวยหนึ่งสอง โอเคขอบคุณค่ะ
มีมังกรด้วย
น้องหลับ
มีอ้อยเกี่ยว ครับ
ตรงกลาง
กลางและซ้ายหน่อยค่ะ
ตรงกลาง
ทางซ้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางซ้ายอีกนิดนึงค่ะไปแล้ว
ครับ
หนูไปบนก่อนนะ
อ่าบนอ่ะอ่ะอ่ะทางนี้ โอเคอ่ะข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
อ่ะทางซ้ายหน่อยค่ะทางซ้าย ทางซ้ายนิดนึงค่ะ
ทางซ้ายครับทางซ้าย
ครับทาง